ครับก็เดี๋ยวจะมา รีวิวนะครับรีวิวตัว วิทยุ Wi-Fi นะครับใช้ Wi-Fi ได้ใช้ซิมได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม หรือรุ่น F F ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ราคาไม่สูงมากนะครับตัวนี้ โอเคทดสอบความดังนะ ตัวนี้ก็สามารถกดคีย์ด้านข้างได้เลยนะครับ กดคีย์ด้านข้างทำงานนะครับ ทดสอบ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  ครับ โอเค ก็ระดับเสียงนะครับระดับเสียงยังได้อีกเยอะนะครับ ได้อีกเยอะ ครับได้อีกเยอะซึ่งดังมากครับดังมาก บอกได้เลยว่าดังมากเดี๋ยวลองทดสอบ ทดสอบทดสอบ ดังมากครับอยู่ใกล้ด้วย ทดสอบ ทดสอบทดสอบ ครับผมตัวนี้เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือใส่ซิมได้นะครับ สามารถพกเครื่องเดียวได้เลยนะครับเป็นโทรศัพท์นะครับไม่ใช่วิทยุนะครับไม่มีกำลังส่ง ไม่มีกำลังส่งนะครับบอกก่อนนะครับไม่มีกำลังส่ง สามารถใช้ได้ทั้ง TeamSpeak Zello ใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง
Disconnected.
ครับเสียงดังมากครับยอมรับเลยตัวนี้ อันนี้เป็น เป็น Zello นะครับโอเค Zello เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา add ห้องกันก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนี่ผมมีห้องเยอะนะครับ ก็ได้แต่เอารูปมาลงนะฮะยังไม่ได้เคยรีวิวสักทีนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ จะรีวิวให้ดู รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผม add ห้อง add ห้องแป๊บหนึ่งนะครับ add ห้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ โอเค add channel แล้วนะครับ โอเคก็ ตัว Zello นะครับ กดได้เลยนะครับกดได้เลย กดปล่อยกดปล่อยได้เลยนะครับเหมือนวิทยุสื่อสารนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ครับเสียงดังมากครับเสียงดังมากอันนี้เราเร่งไว้ประมาณนี้นะครับ ไปได้อีกนะครับไปได้อีก เสียงดังมากครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ดังจน ถ้าสุดก็จะดังมากครับฟังไม่รู้เรื่องเลยครับบางทีนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ครับ นี่เสียงจากโทรศัพท์นะครับก็จะเบาเบาไปเลยนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ดังนิดเดียวนะฮะ อันนี้นะครับ ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวลองในโหมด Echo นะครับ Echo ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ Echo นะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ครับโอเคครับดังมากครับตัวนี้ อ่าก็แอปพลิเคชันนะครับ ก็ปกติเหมือนโทรศัพท์มือถือทั่วไปทุกอย่างนะครับ มีให้เราเลือกนะครับให้เราเลือก ของการทำงานเป็นแบบสัมผัสนะครับแต่ตัวนี้จะไม่เน้นกล้องไม่เน้นอะไรนะครับผม กล้องก็มีครับแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับกล้องหน้าก็มีนะครับ จี พี เอส มีนะครับ นะครับผมก็ใช้ ใช้ได้เหมือนโทรศัพท์ทุกอย่างนะครับผม แต่ว่ามันสามารถเป็นแอปพลิเคชันของ TeamSpeak Zello หรือว่าแอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับ ที่เราเอามาลงได้นะครับผมปุ่มข้างๆนี่เป็นปุ่มกด เหมือนกดคีย์ได้เลยนะครับ นี่ก็ใส่หูฟังนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับผม แบตเตอรี่ก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ได้นานนะครับ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กันนะครับ โอเค นี่ก็จะมีคลิปหลังนะครับคลิปหลัง ถอดคลิปหลังนะครับ แบตเตอรี่ แข็งมากแน่นมากนะครับ โอเคนะครับในแบตเตอรี่นะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ เป็นรุ่น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับเป็น Wireless นะครับใช้ Wi-Fi ใส่ซิมได้นะครับใส่ซิมได้ สองซิมนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรฮะง่ายๆตัวนี้ ใช้ได้ฮะถ้าใครชอบเล่น Zello เล่น ts3 เหมาะเลยครับตัวนี้นะครับ สวิตช์เปิดก็กดค้างไว้นะครับ ค้างไว้ก็จะเปิด ขึ้นมา ก็รอแป๊บหนึ่งครับเหมือนโทรศัพท์นะครับรอแป๊บ ก็จะมีอุปกรณ์ มีคู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือให้ มีชาร์จที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ แบบโทรศัพท์แหละครับ ทุกอย่าง มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จ เหมือนโทรศัพท์ทุกอย่างครับ นี่ก็พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็กดนี้แล้วก็เลื่อนนะครับ แค่นี้ครับ เราจะเล่นแอปไหนแล้วก็กดเข้าไปครับ เข้าไป โอเค นี่ Zello นะครับ Zello โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้ว ครับผม ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆ ที เอส สาม ก็เหมือนกันครับ เข้า ที เอส สาม กดเชื่อมต่อครับ
Connected.
ครับ เสียงดังฟังชัด สบายๆครับผม ครับ ง่ายๆครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม จบรีวิวครับ